ไหนอะ จับขึ้นมาเบิ่ง เด็ดโลดถ้าจะเด็ด
ข้างในพุ่น
ใช่ล่ะ โอ้ มันคืองอจั่งซั้น
เนี่ย มันเอาไว้โดน มันเป็น ทำมันก่อน ข้างล่าง
วันนี้เรามาเก็บหมากแตงกันนะครับ หมากแตง นี่ไงตรงเนี้ย ข้างบนเนี้ย
ทางโน้นก็มีนะ ทางโน้น โอ้ย เอ็นลงมาหมดแล้ว
ตัดเลย เด็ดเลยครับ เด็ดเลยครับ เรามาเก็บผักกันนะครับ เก็บแตงนะครับ เก็บแตงเราปลูกไว้นะครับ ลูกเบ้อเร่อเลยนะครับ หมากแตง หมากแตง
เอากะละมังมา
รับหมากแตงเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ น้ำหนักไม่ไหวครับ <laughs> จับไม่ได้ เออ เออ เออ
นี่มดแดง มดแดง มองหันมดแดง
แน่ ย่านตะบงน้องอาได้ลืม
นี่เอา
โอ้ย มดแดงกัดข่อย
นี่เด้อ
เออ
อุ้ย แตงก็หน่วยใหญ่แท้
อ้าว
อ๋อ
อุ้ย ลื่น อุ้ย มืน
นี่แน่หน่วยนี่ นี่
เออ เออ
ปิดขวดไม่หรอบ่
มดแดงกัดขา
ถ่าย
เอาโลด บิดโลด บ่เป็นหยัง
หน่วยน่ะอ่อนๆ อ่อน
เออ เอาไว้ก่อน โอ้ย
มีแต่มดคันนะบัดนี้
มดแดง มดแดง
ไปมดแดง
โอ้ย กัดคือกัน โอ้ย ตัวนี้แฮงใหญ่
ระวังให้ดี หลาย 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 หลาย
โอ้ย มดแดงกัดขา
เอา
มดแดง มดแดงกัดขา หามาเนี่ย
ก็บ่ได้ได้อดูนี่
โอ้ย
ป้าระวังอยู่ตีนบักหลายนั่น นั่นไหนมองไม่ป้าเหยียบไปห้างมัน
โอ้ย
โอ้ย
บอกแล้ว
นั่นน่ะตรงขาแม่แม่แม่
โอ้ย
เอาแป้งมาโรยเดี๋ยวจะเอาแป้งมาโรย
โอ้ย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 ติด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 
<laughs> นั่นน่ะตรงขา
ทุลักทุเลมากเลย
มันติดมิวออกมาได้
แม่ออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่มดตรงขาแม่เต็มเลย โอ้ย
โอ้ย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  กูนะนอนก็งอก็มีน้องท้องขุน
โอ้ยคัน คันมด
บัดเดมันก็สิ ห้องได้บ่ ห้องหมดครับ
เอาออกมาได้ด้วยตัวนึงผ้าอยู่หัน
เอามาคือไห้
โอ้ย
พระเจเลี้ยงลูกได้ไหม
บ่ไหวแล้ว
นี่ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่อย่าเพิ่งนะใจเย็น
อุ้ยบักหลายนึง
มันเบิดทั้งดีก็ได้
ให้เห็นมันเอากันหันสองคนเลย
โอ้ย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 
เดี๋ยว
โอ้ย หมดหมดหมด หมดหลายหมดหลาย กัด เต็มไปเบิดเอาโหลดโอ้ย พอรอแกแลนี่มันเอาไว้กับว่าไงหรอก
วันฝนตกเราก็มาเก็บหมักแตงกันนะครับ โอ้ยเก็บหมักแตงมดก็กัดนะครับ มดบักหลายหนึ่ง
โอ้ย
เก็บแบบทุลักทุเลมาก
โอ้ยคัน
โอ้ย โอ้ยตายละ
เธอถ่ายรูปอันนี้ให้หน่อยนะ ถ่ายแล้วส่งให้พี่ด้วยนะ
รูปนิ่ง
เออรูปนิ่ง
นี่นะยายปั่นเพิ่นมาเห็น นู่นนี่โอ้ยลูกมาแล้วอะไรเนี่ย ดูดิ ทั้งคุณกับบ้านเบิดอยู่สามหน่วย ทั้งคุณ เต็มอยู่
ป๊าด มดยังกัดข่อยขึ้นเลือดแดง
โมเมนหมดแล้วยุ่งตีนะโมเมนเลือด อีหยังบ่ หรือบาดบ่
มันเป็นบาดไปแล้ว
ไปเกามันบ่ เอ้าอยู่หุ่นฟังหุ่นก็ยังมีอีก บ้านเบิด
ป๊าดนวลบางไงหนึ่ง
อันนี้แบบใหญ่
อันนี้ถ่ายแล้วบ่
ยังเดี๋ยวไปป่าเจ้าเลย
เอามือออกกันก็ได้ ไปป่ามือออกแน่ เอา
บอกแล้ว
ไปป่าเจ้ามันนี่ก็ได้นี่จับทั้งนี้หน่อยจับเครื่องหน่อย
ต้นต้น
โอเค มันใหญ่แห้ง ที่เฮ็ดยังกินบัดนี้ เฮ็ดคู่เมนูล่ะ
ป๊าด
มันถึงบักหลายหน่วยนึงอยู่ข้างล่าง
มันหนักอะที่ละมันเอ็นลงไป
เออ
เราไม่ได้ใส่สารพิษไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ไม่ได้ใส่สารพิษ
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่
ว่าพิษ
ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ฉีดยา
อะไรเลย เออ
ไม่ได้ใส่สารพิษปะติ
ให้สิไปกินใส่บักแตงใส่สารผิดพะนะ
หนักอหย่าง
เจ้าของนี่แล้วสิมาปวนหมู
กินมาหลายแล้ว
เฮ้ยนี่บอกบักแตงจริงหรือเปล่า
เออมันบ่ใหญ่
สายหมักแตงจริงเป็นแบบไหน
มันบ่หลาย มันบ่หลายยังวะ มันเครือมันงามงาม
มันเป็นแบบนี้
ไว้ไล่ๆแหละ
อ๋อนี่บอกหมักแตงจริงนี่หน่วยใหญ่เลยนี่
ก็นั่นแหละมันซ้ำนี่ล่ะมีซ้ำนี่ล่ะนี่
เบิดแห้ง
อันนี้แตงอะไรแตงแบบ
แตงไทยแตงไทยนี่
มีแค่นั้น
เอา
เอาโลด
เอาไปเลยหวานด้วยนะ
นั่นหน่วยหนึ่ง เห็นอยู่สองหน่วยซ้ำนี่ล่ะ
แล้วมันก็ไม่มีอีก
มันก็ มีหน่วยหน่อยจออยู่
แล้ว เชื่อเป็นตาดำบนแล้วเนาะแถวปากเล็ก
นี่มันหน่วยหนึ่งมันก็ใหญ่
ดอกมันก็มีอยู่
มันยอด
โอ้ยเรามาเก็บหมักแตงกันนะครับ
งามงาม
แม่นี่ผักอะไรนะ
อุ้ยไม่รู้
เอาไม่ใช่ผักไอ้นั่นเหรอ
กินไม่ได้หรอก
นะ
เอาเหรอ เนี่ย
อืม
คิดว่าผักอะไรนะ สะเดามาเลย
อืม คนละแบบ
อันนี้สะเดาปากช่อง
อืม
เราบ่มีหน่วยในแปลงอันนี้ทั้งนั้น ไม่เป็นหน่วยเลย
นี่จะแต่
นี่ถ้าคุณยังมีอีกก็เอาก็ได้หน่อยกล้วยบดแดง มันก็ค่าที่มืออยู่ดิ กล้วยงามมันขึ้นลงมา ฟางมันเฮาได้เฮาดีว่ะ กินมันเอาออกมาอีกแล้ว
แล้วมึงกินกูทำไมใครอนุญาตมึง
โอ้ย ทั้งมดทั้งแมงหวี่นะนี่
ทั้งยุงแล้ว
มันมาตอมแผล
ไปป่าอยากไปหาตาหังหมด
มันเอาบ่ได้หน่วยมันค่าอยู่เด็ดค่าไว้นี่
โอ้ยเนาะ
ฟ้านไม่ได้ขวยหมด
หมดหลาย
ไก่เฮากับมีเด้อครับพี่น้อง
ร้อนอย่างขนาดนี้
โอ้ยป่ามันใหญ่ค่านี่มันจะออก มันเกิดค่านี่นี่มันบอกได้นี่
นั่นสามหน่วยเอามาเลย
เออเด็ดออกโลด
ขั้นเท่าบ่ฮักมันเคิงหนึ่ง
หักรถ นี่สามหน่วยนี่
โอ้โหแล้วมึงก็ขยันเกิดในที่ที่ <laughs> อีบ้า นี่ต้องฮักแนวนี่ กินเถอะ
กินเลยบ่กินสดๆเลยใช่ไหม
อืม
อร่อยที่สุด
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บหลาย
นี่นั่นอะไรกัน ทั้งมันก่อนทั้งเจ้าหน่อยนึง
เฮาว่าเอานี่ออกให้มันไก่มันมากินหญ้าซะนี่เนาะ
มันได้ด้วยนึงที่ว่าเอานี่ ต้นทั้งลม ที่เหลืองมาก
เพราะว่ามันออกมากินหญ้าเห็นบ่
หล่อนกับซ้ำบ่หล่อน หล่อนกับซ้ำบ่หล่อน
นี่มันก็เปาะไอ้เป็ด มันเทิงก็ไว้
อันนั้นหน่วยนั้นบ่เอาบ่
เอาไว้ก่อนมันยังบ่ทันใหญ่
บ่
ข้างบนน่ะ
เนี่ยมันก็จะมาเป็นตะหลายเนาะมันได้เก็บมา
เออตอนแรกมาเห็นคือบ่หลายอะนะ
โอ้ยได้เก็บจังสิไป เกือบสิเต็มจังสิสองเทื่อสามเทื่อแล้ว กินบ้าง
แต่ว่าอื่นสิพาไปซื้อในมันมาไปซื้อมาในมาโอ้ยเบาไทยเบาลาว
ตกปากลากหกอีดุยแล้วผมบอก ซื้อในมันมาหวานบอก
หน่วยของหยังของ
เจ๊หมองเป็นผู้มาปลูกบ่ทันได้มากินซ้ำส่งไปรษณีย์ไปให้เรา
ตัวไหนบอกภาพบอกปันตอกตัวไหนท้อนออกมาขั้นหัว
พุ่นตอก
มันโทรมาคือเก่าได้ว่าหันกันโทรมาคือเก่า
เอาแม่ทำไมบูเข้าไปในนั้น
เอาหน่วยมัน
อ๋อนั่นไงมันหล่นลงไป
หน่วยมันอยู่ดิน
แตงไม่ค่อยจะอร่อยเลยนะหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
อืม
มิวมารับกับแม่ป้าหน่อยสิ
ก็รอเคเลย
เห็นไหมครับ แตงของเราเก็บวันนี้นะครับ เราเก็บไปหลายรุ่นแล้วนะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ 11 12 13 แล้วนะครับ โอ้แม่ได้ไงมันไอซองมันแม่เก็บไว้นี่ไง
โปลิโอก็มีเนี่ย
เอ้ยนี่ไง เก็บซองมันไว้ แตงร้านนี่ไงของเจียไต
ท่วมบ่ค่อยมีหน่วย
ข้างนอกมีมดดีนะ เข้าข้างใน จะได้มีมุด
แจกคนไปกินล่ะ
นี่ไงถุงแม่จำได้แล้วจำแม่จำยี่ห้อมันนะ
ยี่ห้ออะไรนะ
ตาอะไร สอนแดง
ฝนก็ตกตกลินลินนะครับ อุ้ย ฝนตกลินลินนะครับฝนตกลินลิน นี่ก็จะเป็นผลผลิตของเรานะครับ หน่อไม้นะครับ เราไปเก็บมา เมื่อวานนี้นะครับ ส่วนแตงเราเพิ่งเก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แตงกวา สดๆจากสวนนะครับ เราไม่ใส่ปุ๋ย เราใส่แต่ใจในการปลูกนะครับ กดติดตามคลิปต่อไปนะครับ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ